สามสี่ อ่า ปลาซาบะนอร์เวย์หั่นชิ้นนะคะยี่ห้อซินโตค่ะหนึ่งกล่องบรรจุด้วยแอบบรรจุ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เป็นปลาแซลมอนเอ้ยเป็นปลาซาบะนะคะไม่มีก้าง และเป็นนอร์เวย์นะคะหั่นชิ้นชิ้นละประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมเนาะ นะคะแพ็คละสี่ร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็บรรจุแพ็คแพ็คค่ำอย่างดีนะคะหนึ่งกล่องบรรจุทั้งหมดยี่สิบแพ็คเนาะยี่สิบคูณสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อ่า สวัสดีค่ะโอ้โหกดหนึ่งมารัวๆเลยนะคะกดหนึ่งจนเครื่องแฮงเลยแต่เครื่องเนี้ยเขาชอบแฮงเนาะ
มันน่าจะเหมือนมีสายเข้าอ่ะมันเลย
เลยตัดตัดตัดใช่ป่ะอ๋อ อ่าฮะ อ่านี่ค่ะอันนี้นะคะเป็นปลาซาบะนอร์เวย์นะคะเมื่อกี้เป็นท่อนยาวๆนะเขาเรียกว่า fillet นะคะอันนี้เป็นหั่นท่อนหั่นชิ้นนะคะอ่านี่คือยี่ห้อของมันนะคะแล้วนี่ก็จะมี